สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะพี่น้อง นุ่นก็สิพาพี่น้องเนาะ ไปซอกอยู่หากินคือเก่าเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิไปนาของพ่อเฒ่าเนาะ มื้อนี้เฮาก็มานำจักรยานยนต์ของเฮาเนาะ คู่ใจ เห็นบ่ เส้นทางข้างหลังก็คือเส้นทางไปนาของพ่อเฒ่าเนาะ ปกติก็คือเฮาไปนาเฮาก็จะได้ย่างไปเนาะ ย่างไปเส้นทางปกติ แต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูค่อนข้างแบบว่าฤดูแล้งเนาะ แล้วก็เส้นทางก็ดี แต่ว่าฝุ่นแดงหลายพี่น้องเนาะ เฮาก็ได้ขี่รถจักรไป เพราะว่าช่วงฤดูฝนนี่เฮาเอารถจักรมานี่บ่ได้เนาะ ส่วนหลายก็แม่นย่างไปหั้นแหละ แต่ว่ามื้อนี้ก็คือฟ้าบ่แดด ฝนบ่ตก ฟ้าบดธรรมดาเนาะพี่น้อง ก็คือสิพาพี่น้องเนาะ ออกไปซอกอยู่หากินอยู่นาพ่อเฒ่า มีหยังก็สิหาหยังหั้นแหละ อยู่นาพุ้นแหละพี่น้อง เดี๋ยวบรรยากาศสิเป็นแนวใดเนาะ ในการเดินทางของเฮาครั้งนี้เนาะ เพราะว่าก็เส้นทางก็บ่ได้พาพี่น้องเบิ่งจักเทื่อเนาะ เส้นทางไปนาของพ่อเฒ่า มื้อนี้สิพาพี่น้องเบิ่ง แล้วก็นุ่นมายืนอยู่นี่ก็คือนุ่นยืนอยู่เทิงบ้านเนาะ เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งเนาะ หมู่บ้านของนุ่นว่าอยู่ประมาณใด เพราะว่าอันหมู่บ้านก็จะเห็นเลยอยู่ทางหลังนี่เนาะ อยู่ทางหน้า บ่แม่นทางหลัง นี่ อยู่ทางหน้านี่จะเป็น อันนั้นก็จะเป็นหมู่บ้านของนุ่นเลียบลงมานี่เนาะ มันจะอยู่ตามเนินภูจังซี่แหละ เด้เนาะ อยู่ตามเนินภู แล้วก็อ้อมฮอบด้วยภูเขาเนาะ อ้อมฮอบด้วยภูเขา ตามนี้ก็ยังจะเป็นหมู่บ้านอยู่ในอนาคต แต่ปัจจุบันนี้ก็คือมีน้อยเนาะ นุ่นขี่รถมาถึงบ้านแล้ว มาฮอดถึงบ้านนี่ เส้นทางเฮาสิเดินทาง เดี๋ยวเฮาสิไปนำรถคู่ใจของเฮาเนาะ ขี่รถจักรไปนา เดี๋ยวออกเดินทางกันเลยเนาะ โอ้ เส้นทางก็คือจะเป็นทางแดงพี่น้องเด้ ทางแดงแบบซี้แหละ คันว่าเวลาฝนตกหรือว่าแบบยามเฮาเฮ็ดนาเนาะ บ่กล้าขี่มาเด้ เส้นทางมันเปื้อนๆจังซี้เนาะ อันนี้ก็คือเส้นทางไปนา หรือว่าเส้นทางรถอยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละ แถวนี้ก็ยังเป็นหมู่บ้านอยู่เด้ มีเฮือนซานบ้านซองเนาะแถวนี้ แต่ว่าเส้นทางบ่ค่อยดี เฮือนแต่ละหลังเนาะ มีอยู่ เส้นทางก็จะเป็นแบบนี้เลย ว่าทุกฟืนหลายเนาะ ปะอยู่กลางทางนี่ อันนี้จะเป็นแถวเทิงหมู่บ้านของเฮาเนาะพี่น้อง เส้นทางไปจังซี่เลย เห็นเด็กน้อยมาหลายคนเมื่อกี้ เขาเจ้าพาทุกคนจับมือถือแขนกัน นี่ น้องก็มาย่างเลาะ โอ้โห หลายอยู่เด้อ มาฮอดวันนี้ก็คือจะเป็นอันตูบน้องสาวเนาะเพิ่นกำลังลกอันมันต้น คำว่าในใบนายย่างมือ เมื่อสักไหนย่างเวียนย่างหม้อ กำลังลกมันต้น แล้วก็ตัดอันกกมันต้น นี่แทงกินสวยเนาะ นี่ประมาณนี้เลยคันว่ามาหัวมาสวนไปให้ไปนา <laughs> ไปให้ไปนาแล้วก็อัน คนแต่งกินก็จะมีคนหนึ่งเนาะมาแต่งกินเองมีอันเด็กน้อยแกงมักอึ <laughs> นี่อาหารการกินก็จะประมาณนี้เนาะอันนี้อยู่ใกล้บ้านซื่อๆบ่ได้อยู่ไกล แกงมะขวม แกงมักอันมักงำกับมักอึ อันนี้จะกวางมากบัด ยังมาจับหม้อ นี่เนาะ เด็กน้อยประมาณนี้คือ มาหัวมาสวนได้แล้วเด้อ <laughs> จะนำบกหัวเลย เป็นนี่เหรอ นี่อันนี้มันสวนมันสำปะหลังเนาะเฮ็ดเป็นอัน เป็นภูเป็นหน่วยภูจังซี่แล้วก็ เวลาลกแล้วเราก็เขาก็ต้องได้ อันค้อนกกมันนี่เด้ในค้อนจังซี่เพราะว่า ปีหน้าเราจะปลูกใหม่จังซี่เนาะเราก็ต้องได้จูดได้หยังจังซี่ บ่จูดเราก็ได้เอาไปเมียนบนใดบนหนึ่งเนาะ เพื่อจูดคือกันนั่นแหละ นี่เฮ็ดเป็นกองปะไว้ นี่เฮาย่างขึ้นมาถึงภูมาหาเจ้าของสวนมันต้น ปีนี้ขายได้จักล้าน มัว น่าจะดนายเสียงไหน นางใบ ปีนี้ขายได้จักล้าน
ได้7 ล้าน
ทั้งหมดนี่ ทั้งหมดนี่ได้7 ล้านปะดืม
คันเบือนกวายคันอักกวาย
น่ารักเออ
ก็
อ๋อนี่ไงว่าไอ้
ก็ฮันนึ ยังก็ได้เบือนมา11ก็เลยคันอักกวาย เลยเบือนเนี่ย
ปีกายได้11 ล้านปีนี้ได้7 ล้านเบิ่งสภาพก็คือรุดแฮง เพราะว่าอันมันกกน้อยเดี๋ยวแล้วก็บ่ค่อยอันมีมัน เด้บ่กว้างๆได้7 ล้าน เกือบบ่ฮอดหมื่นหมื่นปลาย หมื่นปลายหน่อยหนึง พุ่นสุลูหูลูตา มาทางนี้พุ่นทางพุ่นเด้ เดี๋ยวนี้เริ่มปลูกแล้วเนาะยังบ่ลาบ <laughs> ยังบ่ลาบ <laughs> ได้7 ล้านเดี๋ยวนี้เริ่มปลูกแล้วเขาเจ้าลกมันต้นแล้วแล้วก็ปลูกแล้ว คอยปลูกคอยอันนั่นไป หลังจากที่เรา ไปเบิ่งสวนมันต้นเนาะของน้องสาวเนาะแวะจอดเบิ่งก็จะไปต่อกันเลย โอ้เส้นทางก็ค่อนข้างแบบ ลำบากเพราะว่า มันมีขี้ฝุ่นหลายเด็ก คันว่าฝนบ่ตกหน่อยหนึ่งเนาะเมื่อวานซืนนี่แฮ่งไปบ่ได้เลยขี้ฝุ่นหนักจังซี่เนาะ ดู นี่ยังมีเฮือนอยู่ข้างในเนาะอยู่นาเขาเจ้าเฮ็ดตูบเฮ็ดหยังเฮ็ดเฮือนอยู่เนาะ เป็นของพี่น้องนู่นเองเขาเจ้าก็อยู่นาเนาะอยู่บ้านเขาเจ้าว่า มีขี้ฝุ่นหลายก็เลยมาอยู่นาเนาะ นี่กันเลยโอ้ยก่อนสิฮอดในไก่นะพ่อเฒ่านะ เส้นทางใหญ่เนาะอันนี้ แต่ยามฝนตกนี่ไปมาบ่ได้ยังยากเนาะ อันนี้ยาม ฤดูแล้งสิมาได้สะดวกนิดนึง นี่เราจะแยกเข้าทางซอยกันแล้ว โอ้ยบ่ได้ไปทางใหญ่แล้วเด้อวันนี้ มาทางซอยเนาะ แถวนี้ก็จะเป็นเถียงนากันเนาะ นี่สิไปนาพ่อเฒ่า ทางก็โห ลำบากเหลือเกิน โอ้ย ตอนนี้เนาะเราขี่รถเข้ามาเรื่อยๆเราก็มาจอดอัน รถอยู่อันนาพี่น้องทางฝั่งพุ่นเนาะแล้วก็เราย่างเข้ามา นาพ่อเฒ่ามาฮอดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องบรรยากาศคือดี เลยนะพี่น้องนี่ ฮอดนาแล้ว เราจะไปเบิ่งว่าพ่อเฒ่าเฮ็ดหยังอยู่ นี่นะเงียบสงบแบบนี้เลย โอ้ย โอ้ย มีเสียงตุ้มนี่ของเสียง พ่อเฒ่ากำลังจิสานตุ้มให้แม่เนาะแม่เลี้ยงไก่ อยู่นาสานตุ้ม ว่าเราจะว่ายากเนี่ยว่าจ้ะ
โอ้เปลี่ยนเงินอ่ะ
ห้าเบื่อมันวิยืมเนี่ย <laughs> จะไป
War ngamot unar mot penang la okat bina.
หาโน นี่บริเวณอ้อมข้างคือ บรรยากาศดีขนาดเลยนี่ เฮ้ยมาฮอดน้ำที่พลอย เฮ้ยบรรยากาศคือดีแฮงพี่น้องมื้อนี้คือ ฟ้าบ่แดดฝนบ่ตกฟ้าบดแบบครึมๆคือสิฝนสิตกแล้วแหละแต่ว่าก็เนาะ เฮามาฮอดนี้แล้วก็นุ่นก็สิพาพี่น้องเนาะไปลองเบิ่งปลานอเนาะเพราะว่าปลานอเดี๋ยวนี้คือ อันพ่อเฒ่ากับอัน น้านู่นเนาะ ในทางสิปลูกยางพาราแต่ว่าเฮาก็ยังไปหาได้อยู่เดี๋ยวสิเป็นแนวใดเนาะสิลองพี่น้องพาพี่น้องเนาะเข้าไปป่านอเบิ่งเนาะ นี่หน่อไม้ที่นุ่นเว้านี่มันจะอยู่เป็นกกเป็นกกจังซั่นล่ะคือพี่น้องมันเห็นอยู่อัน คลิปวิดีโอของจีนบ่หรือว่าย้อนหลังของนุ่นเนาะทุกคนจะเห็นเลย ว่าหน่อมันจะอยู่เป็นกกเป็นกกบ่แม่นเป็นซุ่มเนาะหน่อไม้ชนิดนี้จะเป็นหน่อขม พี่น้องโอ้ย สิพาพี่น้องไปอัน ขุดหน่อแล้วแต่ว่าโอ้ยฟ้านี่มืดแท้มืดว่าคือฝนสิตกหนักแท้พี่น้อง เดี๋ยวสิลองพาพี่น้องไปหาหน่อเบิ่ง สิได้บ่ได้ก็ต้องมาเบิ่งนำกันเนาะเพราะว่าหน่อของเราก็คือ เป็นหน่อที่แบบว่าเขาเจ้าถางแล้วถางแต่มันก็ยังมีหน่อเนี่ยมันยังเห็นตอจังซี่เนาะตอกกหน่อน่ะ เด้ มันจะเห็นเป็นกกเป็นกกจังซี่มันบ่ได้เป็นซุ่มเนาะเด้ ยังเห็นหลายกกอยู่เด้ กกหน่อมันก็บ่ได้ตายเทื่อเนาะเขาเจ้าหาทาง ซื่อๆแต่ว่าก็คือว่าแหละเสียดาย แต่ว่านาว่ามันบ่มีรายได้เนาะ เด้กกหน่อมันจะมีอยู่เป็นกกจังซี่ ทางกว้างเติบ ดูสุดทางพุ่น ทางพี่ก็สุด เดี๋ยวสิพาพี่น้องหาหน่อกัน ก่อน <laughs> ได้บ่ได้ก็มาเบิ่งนำกันโอ้ยเสียดายปลาหน่อแถวบ้านเนาะ ปกติแต่ละปีเนาะ เฮามาหาหน่อกินจังซี่เนาะหาอยู่พี่แหละ กินทุกปีโอ้ยมืดครึ้ม หัวยุ่ง <laughs> มืดครึ้มฝนสิตกฝนสิตกเดี๋ยวเฮาสิมาลงหาหน่อกันเลยเนาะพี่น้องลองมาเบิ่งก่อนว่าสิ มีบ่เพราะว่าก็แม่นจุดที่แบบว่าพ่อเฒ่ากับอันหน้าถางเบิดแล้ว เนาะ คันว่าฝนตกหลายนี่มันจะมีหน่อโป่งขึ้นมาดอกแต่ว่าอันนี้ฝนบ่ตกเทื่อแล้วก็มันก็บ่มีหน่อเนาะ <laughs> ได้ยินเสียงอัน เสียงหยังเสียงควาย ถางโอ้ยเสียดาย ปีหน้าบ่มีกินแล้วปีนี้นี่ยังสิมีอยู่มันสิโป่งขึ้นมาแต่ว่าก็ปีหน้าบ่มีกินแล้วหน่อเนาะหมดแล้ว สุดเลย จะลงมือหาหน่อแหวกเว้ย แหวกโอ้โห เฮาบ่เห็นหยังแล้ว เนี่ยเรายังเห็นกกนอจังซี่เด้ กกมันบักใหญ่ นี่ เราก็จะมาเคลียร์เนาะซอก โอ้ยนี่มีนกเก่าอยู่นี่ หนออยู่ในดินจังซี่แหละ หลายคนจึงถามว่าหนอนี่เป็นแบบใด แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย มันจึงอันบ่ขมเนาะเพราะว่ามันหนออยู่ในดิน โอ้ยดี พวกน้องใหญ่เสียดายเนาะปีหน้าบ่ได้กินหยังแล้ว พี่น้องหาไปหามานะบ่จวบน้อยจักเทื่อเพราะว่าค่อนข้างลำบากเนาะเพราะว่า อันแถวนี้ก็คือหน้านู่นก็พ่อเฒ่าพากันถางแล้ววันนี้ กกนอมันจะถมมายุมายะเนาะก่อนสิหาได้นี่ก็โอ้ยเนาะ นี่ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นมาหาแถวเทิงนี่ <laughs> มึงดู พุ่นลงดอยไปพุ่นพุ่นสวนผักบักไกลเนาะ ดู ย่างมาแถวกลางๆพี่น้อง มาขุดมาหาแถวนี้เนาะ จักสิมีบ่มีบ่ฮู้ เอ้านี่มันคือ แม่นบ่ล่ะนี่ โอ้ยเด้ นี่หน่อหนึ่ง หน่อใหญ่บ่ฮู้เลย น้อยแท้น้อยว่าพี่น้อง เพราะมันเป็นหน่อแท้ๆนี่ เดี๋ยวซอกมือมันก่อนเด้อ มีบ่เนาะ บ่อนหามันก็ค่อนข้างลำบากที่เด็ก ก่อนสิหาได้นี่ก็ ใช่ อยู่ ลำบากบ่อนหาให้เนาะพี่น้อง เด้ เฮาตัดแล้วก็ถมลงมาจั่งซี้มันก็ซอกยากบ่อนหา บ่อนสิขุดพื้นดินนี่ก็สิบ่เห็นแล้ว โอ้ย เด้ เกือบหน่อหนึ่งพี่น้อง คันฝนตกมานี่น่าจะออกหลายอยู่ แต่ว่าฝนบ่ตกเด้ เด้ หน่อใหม่ๆ นี่ อันนี้ก็คือว่าแม่น อุ้ย แม่นหน่อหนึ่ง ขุดตัวนี้ก่อนเนาะ นี่ พี่น้องเห็นแล้วบ่เนาะ หน่อน้อยๆนี่ <laughs> ยังมีอยู่เด้อเนาะ เห็นว่าอันเขาเจ้าถางแล้วยังมีอยู่ เพราะว่าอัน มันยังมีกกมันเนาะ อยู่ลุ่ม ยังมีฮากมีหยังมัน โอ้โห ซับอ่อนหน่อยหนึ่งเด้ หน่อไม้ อู้ หน่อใหญ่ได้นี่เนาะ เด้ หมานแล้วนึงตอนนี้นะพี่น้องเฮาก็หาหนอลงมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็คือบ่ได้หนอพี่น้องแล้วก็มันก็ค่อนข้างยากแด่เพราะว่า กกนอนเจ้าตัดแล้วก็ลงถมเนาะแล้วก็ไปโละใจแล้วก็โอ้ยดินก็แข็งอีกเดี๋ยวถ้าฝนตกๆมาเนาะสิพาพี่น้องไปเคลียร์แล้วก็ไปหาหนออีกรอบแต่ว่ามื้อนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วเฮาไปซอกอยู่หากินเนาะบ่ได้หยังก็ต้องได้หยังเนาะมื้อนี้สิพาพี่น้องเนาะมาเก็บผักเก็บมีตามทุ่งนาพี่น้องนี่ย่างลงมาแล้วนี่ พอดีมาเห็นผัก นี่ผักนอกเนาะบักงามอ่อนๆดิ อยู่นา นี่ตามนี้โอ้ยมีฮอดขี้งัวขี้ควายเนาะผักนอกบักหลาย ผักเผ็ดผักหยังนี่ เนาะ สิพาพี่น้องมาเก็บผักแถวนี้โอ้ยหลายผักกันหญ้าควายมีหยังก็หลายเนาะ เดี๋ยวสิเก็บผักก่อน เดี๋ยวบ่มีหยังกินเนาะมื้อแลงนี่ เอามาต้อนแม่ <laughs> โอ้ผักบ่งาม มันจะผักเขียวๆแล้ว ปาโถ ผักนอกหรือผักใบบัวบกนี่หลายหลาย งามดีขนาด ไปหาหนอก็บ่ได้หนอซ้ำเนาะ สุดท้ายก็มาเก็บผักซ้ำ โอ้ยผักงามแท้งามว่า อ่อนๆเนาะแถวนี้ดินซุ่ม โอ้ยเก็บแป๊บเดียวได้บักหลายเด้พี่น้อง โอ้โห เดี๋ยวขออนุญาตเก็บผักก่อนเนาะเดี๋ยวสิบ่ได้ผักอีกแหละเพราะว่าเมื่อกี้ก็ไปหาหนอก็บ่ได้หนอเนาะเพราะว่ามันก็ ดินก็ค่อนข้างแข็งแด่แล้วก็บ่อนที่จะหาก็ค่อนข้าง ยุ่งยากเนาะ เดี๋ยว ฝนตก ฟ้าฮ้อง <laughs> ค่อยพาพี่น้องไปหาอีกรอบนึงเนาะน่าจะได้หลายอยู่รอบหน้านะ ขออนุญาตเก็บผักก่อน นี่เนาะพี่น้องเราเก็บผักแป๊บเดียวเราก็ได้ผักบักหลายเด้ เมื่อกี้เก็บผักหอมพ่อเฒ่าเด้ดิ มื้อแลงนี่ก็มีซุปผักเนาะผักนอกเนาะผักใบบัวบกอ่อนๆแล้วก็ นี่ มีหอมแป้นเด้เนาะงามๆตามคันนาเก็บไป ได้ประมาณนี้เนาะ ก็ถือว่า ได้แนวอยู่แนวกินตอนแลงแล้วพี่น้องก็คือ มื้อนี้ตั้งใจสิพาพี่น้องเนาะไปหาหนอแล้วก็ไปเจอแบบโอ้โหปลาหนอพ่อเฒ่าน่าจะถางมือ มื้อซืนพุ่นแหละเพราะว่ามื้อซืนพุ่นแดดแห้งๆเนาะมันก็เลยแห้งแล้ว เนาะ แล้วก็มื้อวานนี่ก็หมดมือแดดอีกโอ้ยแห้งเลยพี่น้องแต่ว่าน่าจะถางหลายมื้อแล้วทั้งนั้นเพราะว่าพ่อเฒ่าว่าถางมื้อละน้อยให้งัวให้ควาย ได้มีอันกินเพราะว่าช่วงนี้ก็คือพี่น้องเห็นนี่แหละแห้งแล้งเนาะงัวควายก็ ย่างไปย่างมาอยู่บ่มีหยังกินเนาะพอดีเขาเจ้าถางอันนี้ก็ถางมื้อละน้อยมื้อละน้อยเพื่อให้งัวควายกินไปนำหั้นน่ะพี่น้อง ก็ตั้งใจสิพาพี่น้องมาหาหน่อแต่บ่ได้หน่อเนาะมื้อนี้ถือว่าได้ผักกินก็ถือว่า ดีใจแล้วได้ด้ามเล็กด้ามน้อยเพื่อเมื่ออยู่หาอยู่หากินก็คันว่าเมื่อล้าๆก็บ่คือเนาะต้องหาแนวอยู่แนวกินกลับบ้านเนาะพี่น้องถือว่าคลิปนี้นุ่นก็สิได้ปิดเพียงเท่านี้เนาะขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามชมคลิปนุ่นจนจบและคอมเมนต์ให้กำลังใจนุ่นตลอดมาเนาะขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขออนุญาตกลับเฮือนก่อนเด้อบ๊ายบาย